สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรณิชา กลิ่นเจริญ จากเอกการศึกษาปฐมวัย วันนี้มานำเสนอเกมการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ในเรื่องของอาชีพในฝันค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมจับคู่ภาพอุปกรณ์กับอาชีพค่ะ โดยแนวคิดนะคะของเกมการศึกษานี้ก็คือเป็นสื่อการเรียนรู้ที่เราจะเน้นในเรื่องของด้านสติปัญญา หรือว่าการคิดให้กับเด็กค่ะ โดยวัยนี้เนี่ยเป็นวัยแห่งการช่างสังเกตและก็สำรวจสิ่งต่างๆ หากว่าเราจัดอุปกรณ์มาให้เด็กในเรื่องของการพัฒนาการสังเกตแล้วเนี่ยเด็กก็จะพัฒนาการคิดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยขั้นตอนในการใช้สื่อนะคะ ครูจะมีการสอนเรื่องของอาชีพต่างๆให้กับเด็กก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยครูก็จะให้เด็กสังเกตอุปกรณ์ของอาชีพต่างๆนะคะ แล้วก็จะให้เด็กเนี่ยสังเกตอาชีพอุปกรณ์ในการ์ดเกมนี้ค่ะ อันนี้เป็นแผ่นการ์ดเกมนะคะที่จะบ่งบอกถึงอาชีพ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนั้นๆนะคะ
อย่างเช่นอาชีพนักฟุตบอลก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องคือลูกฟุตบอล อาชีพเครื่องปั้นดินเผาก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องก็คือเครื่องปั้นดินเผา อาชีพนักศิลปะก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับศิลปะ นักบินอวกาศก็จะมียานอวกาศนะคะ ก็จะมีหลากหลายอาชีพให้เด็กได้ลองเล่นกันดูนะคะ
ซึ่งผลที่ได้รับจากการใช้สื่อนี้นะคะ 1 เลยเด็กรู้จักอาชีพต่างๆค่ะ 2 เด็กรู้จักอุปกรณ์ของอาชีพนั้นๆ และ 3 เด็กได้มีการฝึกการสังเกต และก็มีการคิดและวิเคราะห์ค่ะสำหรับการนำเสนอสื่อเกมการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ